ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เพราะอะไรครับจริงๆแล้วผมบอกเลยครับคุณจัดการบริษัทดิไอคอนจบเรียบร้อยแล้ว ไม่เกินห้าปีจะมีบริษัทเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นแบบนี้อีก แชร์ลูกโซ่กับขายตรงเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันขายกัน เขาเรียกว่าอะไรขายตรงกับแชร์ลูกโซ่เป็นแค่เส้นบางๆฝางกั้น บอกเลยครับขายตรงกับแชร์ลูกโซ่เป็นแค่เส้นบางๆขวางกั้น นะครับ จะแตกต่างกันให้เห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือ ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ ลงเงิน นะครับลงเงินไม่ได้ของ ถ้าเครือข่ายขายตรงคือลงเงินแล้วได้ของสองก็คือนะครับ แชร์ลูกโซ่จะให้ลงจำนวนเยอะๆแต่ขายตรงจะให้ซื้อของแค่พอกินพอใช้พอที่จะเอาไปขายได้ หมดเขาจะไม่ให้ลงเยอะๆจะไม่ให้ซื้อเยอะๆแต่ถ้าแชร์ลูกโซ่ จะพูดถึงให้ซื้อเยอะๆซื้อจำนวนมากๆ อันนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อน สมาชิกสามแสนคนแต่เดือดร้อนแค่ ทำไมไม่เดือดร้อนกันเป็นแสนล่ะครับลองคิดดูก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกไง ผมถึงได้บอกไง ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ มันอยู่ที่อะไรกันแน่ และอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าบริษัทเนี้ยดีกว่าหลายๆบริษัทด้วย เหตุผลเพราะอะไรป่ะ นะครับเหตุผลเพราะว่าบริษัทเนี้ยสมมตินะครับเราลง สองแสนห้าหมื่น สำหรับผมนะมุมมองสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะสำหรับผมมุมมองผมว่าเฮ้ยมันดีว่ะ เพราะอะไรครับเราลง สองแสนห้าหมื่น แทนที่จะเราเอาสินค้าทั้งหมดมาอยู่กับเรา สองแสนห้าหมื่น แล้วโอ้โหจะขายเนี่ย ต้องรีบขายให้หมดเพราะมันมีอายุถูกต้องไหมแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับเราลง สองแสนห้าหมื่น เราเอามาแค่พอขายก่อน พอพอขายเสร็จขายหมดปุ๊บเราก็ไปเบิกมา เพราะเราฝากของเอาไว้กับเขาอะ แล้วทุกครั้งที่เราไปเบิกเราก็ได้แต่ของใหม่มาตลอดของใหม่มาตลอดของล็อตใหม่มาตลอดเราก็ขายไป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 แต่ปัญหาหลายๆคนบอกว่าขายไม่ได้ ใช่หรือเปล่า แล้วผมอยู่บ้านมันใช้โทรศัพท์ลูกผมผมนี่มันมีความผิดไหมครับ <laughs> ผมก็ขายอยู่ครับสามารถฝากได้ค่ะก็ใช่ไงเขาถึงผมถึงบอกว่าไอ้ระบบฝากเนี่ยผมบอกเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ มันฝากได้ไง ถูกต้องไหม อ่าสมัยก่อนนะครับถ้าผมทำฝากได้แบบนี้นะโอ้โหแม่งโคตรชอบเลยสมัยก่อนเนี่ยครับ นะครับผมลงเป็นอ่าอะไรอะ dealer ประจำจังหวัดอะนะครับต้องเอามาทีเดียวเลย ต้องเอามาทีเดียวเลย นะครับรู้ว่าตัวเองอาจจะขายไม่ได้ก็เลยไม่ลงทุนซื้อนะครับกันเชื้อไป นะครับไม่เคยเป็นบริษัทอื่นนะคะอะไรเพราะไม่ขายหรือเปล่าถึงไม่ได้เงินการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงและอีกอย่างนึงครับผมบอกเลยครับเรื่องของการยิง ad นะครับเอาไปยิง ad ยิง ad อันเนี้ยอันเนี้ยผมบอกเลยครับว่า นะครับทุกวันนี้สังเกตไหม ว่าแพลตฟอร์มต่างๆโคตรรวยจากการยิง ad จากการยิง ad คำถามคือวันนี้เราลองนึกภาพนะ ทำไมไอ้อะไรอะแพลตฟอร์ม F เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ย F เนี่ย ใช้งานฟรีไหม เราใช้งานฟรีไหม เราใช้ F ฟรีไหม เราใช้ TikTok ฟรีไหมเราใช้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาให้เราใช้ฟรีไหม อ่า เขาให้เราใช้ฟรีไหม เฮ้ยคุณลองคิดดูเขียนแพลตฟอร์มพวกนี้ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ต้องมีอ่าต้องมีพนักงานต้องมีอะไรหลายๆอย่างเฮ้ยแล้วมันให้เราใช้ฟรีอ่ะ มึงเอาเงินมาจากไหนวะมึงมีรายได้มาจากไหนวะมึงมีอะไรมาจากไหน ถ้าคนเข้าใจแพลตฟอร์มพวกนี้คุณจะรู้เลยเขามีรายได้จากการยิง ad โฆษณาเขามีรายได้จากการที่คนเข้าไปโฆษณาสินค้าในแพลตฟอร์มเขา มหาศาล ปีปีหนึ่งรู้เปล่า Facebook TikTok นะครับแล้วก็ไอ้พวกดังๆ YouTube YouTube อ่ะ มีรายได้ ปีละ นะครับมากกว่าสิบล้านล้านเหรียญนะครับไม่ใช่สิบล้านล้านบาทนะครับสิบล้านล้านเหรียญครับ ใช่ค่ะเขามีรายได้จากทางนั้นแหละค่ะถูกต้องไหมครับ และวันนี้ผมบอกเลยครับการที่คุณเข้าไปเรียนคอร์สนะครับ คุณเข้าไปเรียนคอร์สเนี่ยไอ้คอร์สสอนออนไลน์น่ะคุณจะเรียนเก้าสิบแปดบาทคุณจะเรียน ห้าพัน คุณจะเรียน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณจะเรียน สองแสนห้าพัน คุณจะเรียนหนึ่งล้านห้าคอร์สไหนก็แล้วแต่คุณเข้าไปเรียนนะครับคุณเข้าไปจ่ายเงิน แต่ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเอง หมดความหมายครับ คุณจ่ายเงินค่าเรียนฟรีครับไม่ว่าคุณจะเรียนเก้าสิบแปดบาทคุณจะเรียน ห้าพัน บาท หมื่น บาทแสนบาทล้านบาทต่อคอร์ส แต่คุณไม่พัฒนาตัวเองคุณได้แค่เรียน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  แล้วคุณไม่ได้เอาความรู้ความเรียนไปพัฒนาต่อ ก็ป่วยการครับเปล่าประโยชน์ครับแต่ถ้าคุณเองรู้จักพัฒนาตัวเองรู้จักหาความรู้เรื่องอะไรบาทเดียวคุณก็ไม่ต้องเสียคอร์สไปเรียนออนไลน์เหตุผลเพราะอะไรครับตอนนี้นะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็น TikToker YouTuber Facebook อะไรเงี้ยเขามีสอนกันเยอะแยะ คุณเคยฟังที่เขาสอนเขาสอนทีเนี่ยนะครับเขาอัดคลิปสอนเนี่ยสามสิบนาที คุณฟังกี่วิ คุณก็เบื่อแล้ว มีใครไหมสักคนตั้งใจฟังจริงๆจนจบคลิป มีไหม ขนาดข่าวสารที่คุณฟังกันเนี่ย นะโอ้เขาเล่าลำดับเหตุการณ์เขาอภิปรายเรื่องนั้นอภิปรายมาอย่างนี้โยงมาอย่างนั้นโยงมาอย่างนี้เล่ามาอย่างนั้นเล่ามาอย่างนี้เล่ามาอย่างมากมายเลย นะคุณไม่ได้ฟังทั้งหมดแต่พอมีการตัดเอามาคลิปสั้นๆสามสิบวิมาคุณฟังปุ๊บโอ้ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันชั่วอย่างนั้นมันเลวอย่างนี้มันจะขายชาติมันจะไอ้นู่นไอ้นี่เอ้ามึงไม่ได้ฟังเขาตั้งแต่ต้นเลยแต่มึงฟังแค่สิบห้าวิ มึงโวยวายแล้ว ใช่หรือเปล่า นี่คือหลักการง่ายๆเลยว่าวันนี้นะครับคุณไม่ต้องไปเสียเงินให้เขาหรอกถ้าคุณอยากเรียนการขายออนไลน์ธุรกิจออนไลน์การทำ TikTok Facebook YouTube มันมีสอน อยู่แล้วฟรีด้วยซ้ำแต่คุณตั้งใจดูตั้งใจฟังตั้งใจเรียนรู้มันหรือเปล่า เพราะอะไรครับเพราะพวกนั้นเขาสอนจริงเขาสอนถูกต้องแต่มันยากถ้าทำตามเขามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแต่เวลาที่ไปฟังนะเวลาที่ไปฟังตามห้องต่างๆที่เขาต้องเสียเงินแล้วไปกล่อมเขาจะพูดเฮ้ยคุณสุดยอดคุณดีคุณทำสุดยอดคุณทำแล้วคุณเก่งคุณอย่างงู้นอย่างนี้คุณชอบแบบนั้น นะครับ น้อยคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้คุณชอบแบบนั้นไงคุณชอบเข้าไปฟังเฮ้ยมันทำง่ายมันทำเร็วอุ้ยมันง่ายอย่างงู้นมันง่ายอย่างนี้มันง่ายงั้น ลองดิครับเฮ้ยการทำธุรกิจมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันวันนี้เฮ้ยคุณฟังอยากฟังอะไรฟังเขาสำเร็จยังไงสำเร็จยังไงแต่เวลาเขาเล่าชีวิตประวัติเขาชีวิตมาแบบยาวๆนะ คุณก็ไม่ฟัง ไปออกรายการดังจะดีมากค่ะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าตัวคุณเองหรือเปล่า วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไรคุณลองพัฒนาตัวคุณดีครับ คุณลองหาความรู้กันนะครับผมบอกเลยครับเมื่อก่อนนี้เราจะหาความรู้ได้ เราต้องอ่านหนังสือ เราต้องเข้าไปยืนร้านหนังสือ นะครับไปยืนในร้านหนังสือไม่มีเงินซื้อหนังสืออะ ต้องทำไงครับต้องไปยืนที่ร้านหนังสือแล้วก็ไปเปิดหนังสืออ่าน นะครับไปนั่งอยู่มุมนึงแล้วก็เปิดหนังสืออ่าน ไม่มีเงินซื้อเพราะหนังสือเล่มหนึ่งสองสามร้อยเรื่องจิตวิทยาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคอมพิวเตอร์ไปนั่งอ่าน ไปนั่งอ่านไปนั่งอ่าน สมัยนี้ โคตรโคตรดีเลยเหตุผลเพราะอะไรครับเช้าขึ้นมาก็อยากรู้เรื่องอะไรอ่ะปุ๊บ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  อยากรู้เรื่องของการนะครับสร้างนะครับอ่าสร้างรายได้จาก TikTok พิมพ์เลยครับอยากรู้เรื่องการสร้างรายได้จาก TikTok ปึ้งขึ้นมาปุ๊บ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  มีคนพูดแบบนี้ไอ้คนนี้พูดแบบนี้ไอ้คนนี้บอกนี่ไอ้คนนี้บอกนี้บอกนี้สารพัดสารเพครับ แต่เคยฟังกันหรือเปล่า ไปออกรายการพี่หนุ่มให้หน่อยโพสต์ในรายการพี่หนุ่มให้หน่อยจะได้ตัดสินใจ <laughs> กลางทันกดเข้าไปดูก็รู้แล้วใช่ค่ะ หามุมนั่งที่อ่านแกะคนอื่นถูกต้องครับถูกต้องไหมเคยไหม คุณสายฝนเคยไหมผมเนี่ย ยอมรับเลยครับผมไม่มีเงินซื้อนะครับแต่ผมจะไปตามร้านหนังสือเย็นๆนะครับพอเลิกงานไปร้านหนังสือครับไปนั่งอ่านสักห้าหน้าสิบหน้ายี่สิบหน้า นะครับ จนเชื่อเปล่าว่าพนักงานร้านหนังสืออ่ะ มันจำได้อ่ะ นานๆจะซื้อสักเล่มหนึ่งเก็บเงินซื้ออ่ะนานๆจะเก็บเงินซื้อสักเล่มหนึ่ง แต่สมัยนี้หูมันเยอะมาก แล้วแถมเราไม่ต้องอ่านเองด้วยฟังเอาก็ได้แต่แค่ฟังยังไม่อยากจะฟังกันเลย นะครับถ้าไปออกรายการจะได้ตาสว่างขึ้นเยอะไม่ได้เสพข่าวอย่างเดียวครับ ครับ <laughs> เขากล้าให้ผมไปหรือเปล่าล่ะ พี่กินข้าวหรือยังครับเรียบร้อยแล้วครับใช่ค่ะเพราะหนังสือแพงค่ะ จริงๆอ่ะ ผมอยากจะพูด ในแนวเนี้ยในมุมนี้อีกมุมหนึ่งซึ่งสวนทางและผมก็บอกเลยว่าตอนนี้สังเกตไหมไม่มีใครกล้าออกมาพูดอย่างผมเพราะกลัวอะไรครับกลัวโดนดราม่ากลัวโดนทัวร์ลง กลัวอะไรถูกต้องไหมแต่ผมเนี่ยตอนนี้ผมโชคดีตรงที่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยวันนี้ผมมีช่องของผมไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับผมก็มี ผมก็เลยออกมาพูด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 ส่วนใครจะคิดได้หรือไม่คิดได้เนี่ยผมคงไม่ต้องไปสนใจครับ